เย็นค่ำแบบนี้กำลังจะมืด มาดูกะเพราครับ ออกดอกเต็มไปหมด เป็นหน้าแล้งครับกะเพราชอบออกดอก นี่ก็ปลูกมาเป็นปีแล้วครับต้นก็จะอายุมากส่วนใหญ่ถ้าปลูก ไว้ขายเขาจะให้ใบโตๆเร่งปุ๋ยก็จะอยู่ได้ไม่เกิน 5-6 เดือนก็ต้องโละ แต่อันนี้ ข้ามปีมาแล้วครับ อย่างงามดีเพราะก็ได้อาศัยรดน้ำหมัก ไล่แมลงอยู่เรื่อยๆจุลินทรีย์น้ำ หมักผลไม้ต่างๆน้ำหมักซาวข้าวก็เอามาราดรดทั่วไป ในดิน ดินก็จะร่วนซุยทำให้ พืชของเราเจริญเติบโตได้เรื่อยๆไม่ตายไม่โทรมไว แต่ถึงเวลาเขาก็จะ เริ่มจะหมดไปเองครับ สังเกตอันนี้เป็นช่วง ใกล้ค่ำ ใกล้จะมืด ตะวันใกล้ตกดินแล้วครับตกดินไปแล้วครับ เราจะปลูกแทรกๆไว้ในสวนนะครับ เก่ามั่งใหม่บ้าง ใหม่โทรมเราก็ปลูก ซ่อม เป็นหย่อมๆครับที่ห่างๆแล้วก็ปลูก เอาที่ไว้ปลูกต้นไม้อื่นอันนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่ง เหมือนกันครับดอกเยอะต้องเด็ด เอาไปเด็ดใบก็ยังขายได้ครับโลละ100เฉพาะใบนะครับดอก กิ่งก้านไม่เอาเพราะว่ามีดอก เขาก็จะไม่ใช้ กะเพราเป็นพืชที่ ขายง่าย โตไวเก็บได้ทุกๆวันถ้ามีไหลแปลง โหระพาก็มีครับแต่อันนี้ไม่ได้ขายครับปลูก ไว้กินที่ขายก็โทรมเลยต้องโละทิ้งไปอันนี้เอาพอไว้กินครับต้นเดียว ที่เหลือไว้ต้นเดียว ต้นอื่นก็สับทิ้ง เพื่อจะปลูกใหม่ ในช่วงฤดูฝนนี้ ไม่มีเวลาตัดครับปล่อยดอกเราจะต้องตัด ทิ้ง เขาจะแตกมาเองก็ยังอยู่ได้นาน นี่อายุเป็นปีแล้ว ครับต้องเด็ดดอกทิ้งโหระพากลิ่นหอมเอาไว้แกงครับ แกงเผ็ด กินไม่หมดครับบางทีก็ต้องตัดขาย ปลูกไว้อีกแปลงหนึ่งเยอะแต่ได้โละไปแล้วเพราะว่าแก่ใบไม่ค่อยสวยแล้ว แต่อันนี้ก็เก็บไว้เพราะว่าเป็นกอใหญ่ต้นเดียว สูงเกือบแค่คอนะครับ พืชผักสวนครัวมีติดไว้ขายได้ กะเพราโหระพา ขายได้ไววันละ100-200อย่างน้อยต้องมีครับ พริกบ้าง ก็ปลูกไว้แต่พริกตอนนี้ผมเริ่มปลูกใหม่ยังไม่โตครับ ฝากไว้ครับคลิปเล็กๆน้อยๆ